เฮ้ยมันดีจริงๆนะชาเขียวเนี่ยแต่ว่าถ้าใครกินไม่รู้เรื่องนะมันจะทำให้โลหิตจางได้ มันจะมีช่วงเวลาที่กินด้วยนะมันจะมีงานวิจัยของ American Clinical Nutrition ในปี 2017 เขาจะบอกว่าไอ้ตัวชาเขียวเนี่ยมันจะมีสารแทนนินมันจะขัดขวางการดูดซึมธาตุเหล็กเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ควรกินพร้อมอาหารหรือว่าหลังมื้ออาหารทันทีเพราะว่ามันจะไปแย่งจับกับธาตุเหล็กทันทีไงมันก็เลยทำให้เราโลหิตจางได้โดยเฉพาะคนที่มีโรคโลหิตจางอยู่แล้วเนี่ยยิ่งห้ามกินชาเขียวพร้อมอาหารหรือว่าหลังอาหารแป๊บนึงอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แต่ว่าเราจะกินตอนท้องว่างๆแบบนี้ก็ได้นะแต่ว่าให้ระวังนิดนึงเรื่องคาเฟอีนเพราะว่ามัทฉะเนี่ยแรงกว่ากาแฟอีกบางทีใจสั่นพี่ยังกินไม่ได้เลยบางทีอะแต่ว่าไม่ได้บอกว่าห้ามกินชาเขียวเลยนะจะบอกแค่ว่าให้กินให้ถูกเวลาแค่นั้นเองให้แนะนำเลยนะให้เว้นห่างจากมื้ออาหารประมาณ 1-2 ชั่วโมงแบบอย่างกินข้าวเที่ยงสักบ่าย 3แบบเนี้ยก็สั่งชาเขียวกินแบบเนี้ยก็ได้มีใครชอบดื่มตอนสั่งข้าวไหมถ้ามีคอมเมนต์มาบอกหน่อยอย่าหาทำนะ